บนโต๊ะอาหารเย็นในบ้านหลังใหญ่ที่หรูหราเสียงช้อนส้อมที่กระทบกับจานเงียบลงเมื่อน้ำฝน เมียหลวงของกรชายผู้เป็นสามีเงยหน้าขึ้นมองเขากรเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแต่ไม่เคยสนใจครอบครัวอย่างแท้จริงน้ำฝนยิ้มอย่างขมขื่นแม้ในหัวใจจะรู้สึกแตกสลาย ทุกครั้งที่น้ำฝนเฝ้ามองกรออกจากบ้านไปพร้อมกับข้ออ้างการทำงาน ที่ไม่สิ้นสุดหัวใจของเธอกลับเจ็บปวดมากขึ้น แต่เธอไม่เคยกล่าวอะไรความรักที่เธอมีต่อกรเหมือนจะกลายเป็นแผลลึกที่ไม่มีใครมองเห็นแต่เมื่อแววตาของกรเริ่มเปลี่ยนไปน้ำฝนก็รู้สึกได้ว่าสิ่งที่เธอกลัวมาตลอดกำลังเกิดขึ้น เย็นวันนั้นน้ำฝนรอกระกลับมาบ้านด้วยความหวังว่า จะได้พูดคุยถึงปัญหาที่เธอรับรู้ว่า เขากำลังนอกใจแต่เมื่อเขากลับมาสายตาของเขาเต็มไปด้วยความห่างเหินน้ำฝนพยายามเก็บอารมณ์ไว้ภายในเธอเตรียมใจมานานแต่ไม่คิดว่าจะรู้สึกเจ็บปวดได้มากถึงขนาดนี้ ก่อนเอ่ยเพียงไม่กี่คำก่อนจะลุกขึ้นและเดินออกจากห้องนั่งเล่น ผมมีประชุมด่วนที่ต้องไปต่อยาระอาผมนัก น้ำฝนมองเขาจากด้านหลังน้ำเสียงเรียบเฉยของเขาบาดหัวใจเธอเธอรู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่ประชุมด่วน แบบที่กรอ้างอีกต่อไปเขากำลังมีใครอีกคน หลังจากกรออกไปน้ำฝนเดินไปที่ห้องนอนเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและมองไปที่ข้อความในแอปพลิเคชันแชทที่เธอเพิ่งได้รับจากแนนเพื่อนสนิทของเธอซึ่งทำให้เธอรู้ความจริงทั้งหมด ฝนฉันเห็นกรกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ห้างวันนี้เขาดูใกล้ชิดกันมาก เธอคิดว่าควรทำอะไรไหม น้ำฝนทรุดลงนั่งบนเตียงน้ำตาที่เธอพยายามกลั้นไว้กลับไหลออกมาเธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงความจริงได้อีกต่อไปกรมีผู้หญิงคนใหม่ ในชีวิตของเขาและเมียหลวงอย่างเธอก็ถูกทิ้ง ให้อยู่กับความเจ็บปวด คืนนี้เป็นคืนที่น้ำฝนตัดสินใจว่าจะไม่เป็นผู้หญิงที่ยอมรับชะตากรรมที่เธอไม่ได้เลือกอีกต่อไป เธอจะไม่ปล่อยให้แผลนี้กลายเป็นบาดแผลที่ไม่มีวันหายเธอจะทวงคืนศักดิ์ศรีของตัวเองไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตามวันต่อมาน้ำฝนตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกหน่วงๆในอกแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องนอนแต่ไม่มีอะไรสามารถปลอบประโลมหัวใจที่แตกสลายของเธอได้เมื่อคืนเธอนอนหลับไม่สนิทความคิดถึงคำพูดของกรยังวนเวียนอยู่ในหัวผมมีประชุมด่วนอย่ารอผมนัดคำพูดที่เรียบง่ายแต่เจ็บปวดเหลือเกิน เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้งภาพถ่ายที่แนนส่งมาเมื่อคืนยังคงอยู่ตรงนั้นภาพของกรและผู้หญิงคนหนึ่งในร้านอาหารสุดหรูผู้หญิงคนนั้นยิ้มแย้มร่าเริงขณะที่กรยิ้มให้เธอด้วยสายตาที่อบอุ่นรอยยิ้มแบบที่น้ำฝนไม่ได้เห็นจากเขามานานแล้ว ความคิดหลายอย่างพลุ่งพล่านในหัวของน้ำฝนเธอเคยคิดว่าจะรอให้กรกลับมาเป็นคนเดิมอีกครั้งแต่ภาพนี้ทำให้เธอรู้ว่าความหวังนั้นอาจไม่เหลืออยู่แล้วสิ่งที่เธอเคยเชื่อมั่นในความรักและความซื่อสัตย์มันพังทลายไปหมดแล้ว น้ำฝนตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับความจริงเธอไม่อาจทนอยู่ในวงจรความเจ็บปวดนี้ได้อีกต่อไปวันนี้เธอต้องพูดกับกรอย่างตรงไปตรงมาในห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่น้ำฝนยืนมองออกไปที่สวนผ่านหน้าต่างกระจกบานใหญ่เธอรอคอยการกลับมาของกรเสียงรถขับเข้ามาในโรงจอดรถเป็นสัญญาณว่ากรกลับมาถึงบ้านแล้วหัวใจของน้ำฝนเต้นแรงขึ้นเธอสูดหายใจลึกๆและพยายามจะรวบรวมความกล้า กรเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่นด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาเขาไม่ได้สังเกตเห็นน้ำฝนที่ยืนอยู่ตรงหน้าต่างเขากำลังถอดเนคไทและเตรียมจะเดินขึ้นไปยังห้องนอนแต่ครั้งนี้น้ำฝนไม่ยอมให้เขาผ่านไปโดยไม่พูดคุย ก่อนเราต้องคุยกันน้ำฝนเอ่ยเสียงเบาแต่หนักแน่น ก่อนหยุดชะงักเขาหันมามองเธอสายตาเต็มไปด้วยความสงสัยคุยเรื่องอะไร น้ำฝนจับโทรศัพท์ไว้แน่นในมือเธอเปิดภาพที่แนนส่งมาให้เขาดูเรื่องนี้เธอคือใคร กรมองค์ภาพนั้นด้วยความเงียบน้ำเสียงของเขาเริ่มเปลี่ยนไป น้ำฝนเธอไม่จำเป็นต้องรู้ คำพูดนั้นทำให้น้ำฝนรู้สึกเหมือนถูกแทงเธอพยายามกลั้นน้ำตาแต่ความเจ็บปวดมันมากเกินจะทนไหวก่อนเราเคยรักกันไม่ใช่เหรอทำไมมันถึงกลายเป็นแบบนี้ฉันทำอะไรผิดหรือ ก่อนถอนหายใจยาวฝนเธอไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ความรู้สึกของฉันมันเปลี่ยนไปแล้ว คำพูดเหล่านั้นทำให้น้ำฝนรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้าความสัมพันธ์ที่เธอเคยเชื่อมั่นความรักที่เธอทุ่มเทให้กับกรทั้งหมดนั้นมันไม่หลงเหลืออะไรแล้ว น้ำฝนพยายามรวบรวมความกล้าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเธอคิดจะทำยังไงต่อไปเราจะหย่ากันไหม กรนิ่งไปชั่วขณะสายตาของเขาเต็มไปด้วยความลังเลผมยังไม่ได้คิดไปถึงจุดนั้นแต่ถ้าฝนต้องการผมจะไม่ขัด น้ำฝนรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าด้วยความเป็นจริงที่โหดร้ายสิ่งที่เธอคิดว่าจะไม่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นความจริงที่เจ็บปวดเกินทนความรักของเธอกับกรสิ้นสุดลงแล้วแม้เธอจะยังไม่อยากยอมรับแต่เธอก็รู้ดีว่ามันไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิม น้ำฝนยืนนิ่งอยู่ในห้องนั่งเล่นราวกับเวลาหยุดนิ่งเธอต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ ในชีวิตว่าเธอจะเดินไปทางไหนต่อจากนี้ เสียงฝนตกหนักดังอยู่ข้างนอกหน้าต่างน้ำฝน นั่งอยู่ในห้องนอนท่ามกลางความเงียบและความรู้สึกโดดเดี่ยวในบ้านหลังใหญ่ที่เคยเต็มไปด้วยความรักและความหวังวันนี้ต่างออกไปมันกลายเป็นความเย็นชาที่แทรกซึมทุกซอกมุมของบ้านราวกับว่าทุกสิ่งที่เคยอบอุ่นกำลังเลือนหายไป หลังจากการเผชิญหน้ากับกรเมื่อวานนี้น้ำฝนรู้แล้วว่าความรักที่เคยมีมันไม่เหลืออีกต่อไปและไม่ว่าเธอจะพยายามสักแค่ไหนความรักนั้นก็คงไม่มีวันหวนกลับมา เสียงข้อความเข้ามาในโทรศัพท์น้ำฝนยกขึ้นดูหน้าจอแสดงชื่อของแนนเพื่อนสนิทของเธอ ฝนเธอโอเคไหมฉันเป็นห่วงนะถ้าอยากคุยโทรหาฉันได้เสมอ น้ำฝนยิ้มอ่อนๆแม้ว่าเธอจะรู้สึกอยากระบายทุกอย่างให้แนนฟังแต่ความรู้สึกสับสนในใจยังไม่คลายลงเธอไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อไปหรือแม้แต่ควรเริ่มจากตรงไหน ความคิดวงเวียนอยู่ในหัวของเธอน้ำฝนคิดถึงชีวิตที่เธอเคยวาดฝันไว้กับกรภาพความทรงจำในอดีตของพวกเขาสองคนไหลย้อนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นวันที่พวกเขาเดินเล่นริมชายหาดหรือวันที่พวกเขานั่งดินเนอร์ด้วยกันใต้แสงเทียนแต่ทุกภาพความทรงจำนั้นกลับกลายเป็นเพียงเงาจางๆเมื่อเธอตระหนักว่าก่อนมีใครอีกคนในชีวิตของเขา เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถอยู่อย่างนี้ได้อีกต่อไปเธอต้องตัดสินใจว่าควรทำอย่างไรต่อไป น้ำฝนเดินลงมาที่ชั้นล่างบ้านหลังนี้เงียบสงบเหมือนทุกวันแต่วันนี้ความเงียบดูเหมือนจะหนักหน่วงมากขึ้น เธอเดินไปยังห้องทำงานของกรที่นี่เป็นสถานที่ที่เขาใช้เวลาอยู่บ่อยๆเมื่อเขาอยู่ที่บ้านแต่ในวันนี้น้ำฝนมีเรื่องสำคัญที่จะพูดกับเขา เธอเคาะประตูเบาๆก่อนจะเปิดเข้าไปก่อนนั่งอยู่หลังโต๊ะทำงานของเขากำลังดูเอกสารบางอย่างเขาเงยหน้าขึ้นมองเธอด้วยสายตาที่เรียบเฉยเหมือนเคย ฝนมีอะไรหรือกรเอ่ยเสียงเบาแต่ท่าทางของเขากลับดูไม่ใส่ใจ น้ำฝนยืนตรงหน้าโต๊ะทำงานของเขาเธอสูดหายใจลึกแล้วเอ่ยคำพูดที่เธอเตรียมใจมานานเราควรหย่ากัน ก่อนเงยหน้าขึ้นมองเธอสายตาเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยแต่ไม่ได้แสดงความรู้สึกใดๆมากนักฝนเธอแน่ใจหรือ ใช่ฉันแน่ใจแล้วน้ำฝนพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นแต่ภายในหัวใจของเธอยังสั่นไหว ก่อนถอนหายใจลึกๆเขายืนขึ้นและเดินเข้ามาหาเธอใบหน้าของเขานิ่งเรียบแต่ก็แฝงไปด้วยความเศร้าในแบบของเขาเอง ผมขอโทษที่ทำให้มันต้องเป็นแบบนี้แต่ถ้าเธอต้องการแบบนั้นผมจะไม่ขัด คำพูดของเขาเหมือนกับการปิดฉากความสัมพันธ์ทั้งหมดที่พวกเขาเคยมีน้ำฝนรู้สึกเหมือนความฝันที่เธอเคยสร้างร่วมกับกรทั้งหมดถูกพัดหายไปพร้อมกับคำพูดเหล่านั้นหลังจากที่กรเดินออกไปน้ำฝนทรุดตัวลงนั่งบนโซฟาในห้องนั่งเล่นเสียงฝนที่ตกกระหน่ำยังคงดังอยู่นอกหน้าต่างหัวใจของเธอปวดร้าวแต่เธอก็รู้ว่ามันคือสิ่งที่เธอต้องทำเพื่อก้าวต่อไป เธอมองไปที่รูปถ่ายของเธอกับกรที่ตั้งอยู่บนโต๊ะเล็กข้างโซฟารูปถ่ายนั้นแสดงให้เห็นช่วงเวลาที่พวกเขายิ้มแย้ม และมีความสุขแต่ตอนนี้มันกลายเป็นเพียงอดีตที่ไม่สามารถหวนคืน น้ำฝนลุกขึ้นยืนและเดินไปหยิบรูปถ่ายนั้นเธอถือมันไว้ในมือก่อนจะวางมันลงในกล่องใส่ของเก่าที่เธอเคยเก็บไว้ใต้บันไดจากนี้ไปเธอจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ชีวิตที่ไม่มีก่อนชีวิตที่เธอต้องสร้างขึ้นเองหลังจากที่น้ำฝนเก็บรูปถ่ายของกรงในกล่องภายในใจของเธอเต็มไปด้วยความสับสนแต่ก็มีความรู้สึกหนึ่งที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นมาคือความต้องการที่จะก้าวต่อไปไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตามชีวิตของเธอจากนี้ไปจะไม่มีกรอีกต่อไป เธอต้องเริ่มต้นใหม่และสร้างความแข็งแกร่งให้ตัวเองขึ้นมา เช้าวันนี้ต่างออกไปน้ำฝนมองดูรอบๆบ้านทุกมุมดูว่างเปล่า และเหงาแต่เธอรู้ดีว่ามันคือช่วงเวลาที่เธอจะต้องเรียนรู้ที่จะยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่กี่เดือนต่อมาน้ำฝนตัดสินใจย้ายออกจากบ้านหลังใหญ่ที่เธอเคยอยู่กับกรเธอเลือกอพาร์ตเมนต์เล็กๆในใจกลางเมืองที่เหมาะกับชีวิตใหม่ของเธอมากกว่าถึงแม้จะเป็นเพียงห้องเล็กๆแต่เธอกลับรู้สึกเป็นอิสระและรู้สึกเหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างแท้จริง ห้องอพาร์ตเมนต์ของเธอถูกตกแต่งด้วยสไตล์เรียบง่ายแต่มีความอบอุ่นผ้าม่านสีครีมโปร่งใส และโต๊ะกาแฟเล็กๆตรงกลางห้องสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายให้กับเธอน้ำฝนนั่งลงบนโซฟาเปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมาเธอเริ่มทำงานในโปรเจกต์ที่เธอฝันจะทำมานานนั่นคือการออกแบบเครื่องประดับของเธอเอง ชีวิตใหม่ของน้ำฝนเริ่มต้นขึ้นแล้วแม้จะยังคงมีบางครั้งที่ความทรงจำเก่าๆกับก่อนกลับมาหลอกหลอนแต่เธอรู้ดีว่าชีวิตนี้เป็นของเธอและเธอสามารถสร้างสิ่งใหม่ๆได้ตามใจที่ต้องการ